ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Jamemie James
Jamie James.
ในที่สุดวันนี้เราก็จะได้เห็นท่าเต้นของ Boutchya กันแล้วทุกคน ก็จะบอกว่า ตั้งแต่ที่อันนี้พูดจากใจนะ ด้วยความที่แบบว่า cover แทบทุกเพลงของ 4EVE เลยตั้งแต่ 4EVE แบบมีเพลงออกมาเนาะเรารู้สึกว่าเพลงนี้เป็นโคตรยาก ยากมากมากเป็นเพลงที่แบบว่าพอออกมาปุ๊บใช่ป่ะเราใช้เวลาแกะประมาณแบบเกือบชั่วโมงทั้งที่เป็นแค่ท่อนฮุกอะไรอย่างเงี้ย คือมันใช้เวลาแกะนานมากเพราะแบบเรามัวแต่ว่าแบบเอ๊ะ หัวไปทางไหนนะ เท้าไปทางไหนนะ อันนี้จะทำยังไงให้มันดูสวยดีนะ คือ detail ของท่าเต้นเพลงนี้มันเยอะมาก แล้วเราก็ได้พูดกับทุกคนไว้แล้วว่าเออถ้าสมมติแบบ dance practice ออกมาเนาะเราจะแบบว่าแกะเต็มเพลงเลย ซึ่ง ตอนนี้ก็ขอทำใจนิดนึงเนาะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงแกะแน่นอน แต่ว่าจะพยายามแบบ ตอนนี้พยายามรักษาตัวเองอยู่ตัวเอง ตอนนี้เราไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แบบเนื่องจากการพักผ่อนน้อย เกิดจากการเป็นไข้ด้วยตอนนี้น่าจะเป็น แบบตอนนี้น่าจะแบบว่าอาการโควิดเริ่มมาแล้ว ทุกคนเดี๋ยวต้องไปตรวจซ้ำอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูแลตัวเองกันไปเนาะทุกคนก็ฝากทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปดูไป reaction กันว่า Dance Practice เนี่ยถ้าจะออกมาเป็นยังไงเนาะถ้าเต้นพี่ไมค์ของเราเนี่ยจะยากแค่ไหนเพราะว่าเราแกะเป็นพี่ไมค์ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลย อุ้ย ชุดพี่ไมค์แมนมาก I like the feeling I have you around when you push me down คือชื่อว่า 4EVE เนาะเต้นทุก beat ทุกคำพูด ชุดพี่ตาออมแซบอะไรขนาดนั้นนะ You never get it. Well, I still remember how such you know me now. My word, where's your promise go now? I'm tired of dreaming about you. I'm tired of dreaming about that you be about you. มันยากนะเว้ยทุกคน มันเหมือนง่ายแต่มันยากมากเลยนะการที่ทำหัวแบบเนี้ย ซึ่งเราเป็นคนที่ทำหัวแบบนี้ไม่สวย To be about ya about ya. Don't want all my time to be about ya. Your best intention. อ๋อท่าที่อยู่ในห้องแต่งตัว ท่อนแรปพี่โจลินมาละ ไฟหายจากโควิดแล้ว I still remember how you said you know me now. อ้าวลองผิดค่ะ My world, where's your promise go now? I'm tired of dreaming about you. I'm tired of dreaming about time to be about you.
About ya. Don't want all my time to be about ya. About ya. Don't want all my time to be about ya. Hope you know what you mean. Anything else like that. About time I bought you. About time I bought you on IG like I'm moving on. But from my phone, you wanna know about me? I'm in for EVE and I never hear another thing about ya. อุ้ยชอบท่อนพันชอบนั้นท่อนนั้นมาก แต่ประเด็นคือท่าเต้นค่ะ ยากมากดิฉันจะเต้นยังไง I'm tired of dreaming about ya, dreaming about ya, about ya, about ya. ว้าชอบชุดพี่ตาออมเวอร์ ชุดแฮนน่าน่ารักมากเลยอ่ะ น้องอายมาแนวสบายๆ พี่โจลินก็มาแบบแนวแบบ สาวเท่ไหม ส่วนฝ้ายก็คือแบบ เท่มาก Promise like my word, where's your promise go now? I'm tired of drinking about ya. I'm tired of dreaming about ya. <laughs> เลิศ โอ้ยอะ ไม่แปลกใจไม่แปลกใจที่อาจะแบบเต้นเสร็จแล้วลงไปนอนอย่างนั้นเพราะถ้าเต้นเหนื่อย เหนื่อยมากตอนที่เราไปเต้นสยามที่เพลงเนี้ย ก็เหนื่อย นี่การเต้นท่อนฮุกก็คือเหนื่อยมากอยากจะบอกว่า หลังจากที่ดู Dance Practice จบใช่ไหมก็ยังรู้สึกว่าท่าเต้นแม่งยากยากกว่าทุกเพลงที่4EVE เคยออกมา get ป้าว่าแบบในขณะที่ข้อยกเว้นอะเรารู้สึกว่าทุกคนเต้นตามได้แต่เพลงเนี้ยทุกคนแบบเราเห็นทุกคนใน TikTok บ่นเยอะมากว่าแบบว่าข้อยกเว้นยังพอเต้นตามได้แต่เพลงนี้คือเต้นตามไม่ได้เลยคือมันยากมากแม่แบบครูทราย choreograph ก็คือแบบออกแบบท่าเต้นคือแบบยากมาก แต่ก็แบบด้วยความที่เป็น 4EVE เนาะต้องมีความที่แบบว่าท่าเต้นอินเตอร์แล้วก็เก็บทุก beat เขาเก็บทุก beat จริงๆแล้วก็ท่าเต้นดีแล้วก็เพลงดีอ่ะทุกคนเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะเนาะทุกคนแบบเอาเป็นว่าให้ทุกคนรอดูเราแกะท่าแล้วกันแต่ว่าขอเวลานิดนึงอาจจะใช้เวลานานนิดนึงเพราะว่าเพลงนี้ยากแล้วก็ด้วยความที่ตอนนี้มีปัญหาสุขภาพตัวเองด้วย ก็อยากให้ทุกคนรอนะทุกคนแต่ว่าเราจะเต้นแน่นอนแล้วก็จะพยายามแกะให้ทุกคนไปดูแน่นอนทุกคน ก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคนมีใครได้ดู Dance Practice กันแล้วบ้าง ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ฝากไปดูกันด้วยนะครับทุกคนแล้วก็มีใครที่จะแกะท่า มีใครที่แบบว่าคิดจะแกะท่าเต็มเพลงแล้วเต้นกันบ้างไหมทุกคนรอดูรอดูรอดูแบบ เราจะรอแบบ รอถ่าย TikTok ดูแบบที่เขาแบบเต้นเต็มเพลงหรือว่าเราดูตาม YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนชาวพออย่าลืมพูดคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
Trying to figure out what I'm scared to leave behind. Yeah. Well, I still remember how you said I hold you down. I let your promise light my world. Let your promise go.